รู้สึกจะมีลมฟ้าลมฝนมาสักหน่อยหนึ่งตอนนี้รู้สึกจะไปแล้วนะครับพอดีเราให้
ทำการแสดงประมาณ ห้าทุ่มครึ่งนะครับผม
ครับผม
อ่ะกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
ทุ่มสามสิบห้านะครับผม ขอบคุณท่านประธานกฐินในวันนี้ด้วยนะครับผมประธานสโมสรครับผมแล้วก็ คณะกรรมการและท่านเจ้าอาวาสวัดด้วยนะครับผม
ต่อไปแล้วกันนะครับผลงานเพลงโลก
คือโลกตรงๆนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โรคไม่ใช่โรคไข้
ที่บ้านเลี้ยงลูกกระป๋อง
ผู้ฉา
ขอบคุณสำหรับ
ล้อคอยแทบแตก
นะครับซึ่งวัดหนองเจ็ดหาบของเราได้รับเกียรติจากโรงงานน้ำตาลนะครับ นะครับเกษตรไทยอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับซูก้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนพร้อมด้วยนะครับโรงงานน้ำตาลรวมผลอุตสาหกรรมนะครับซึ่งเป็นสถานการศึกษาที่เปิดเรียนรับนักศึกษานะครับหาความรู้นะครับที่มหาวิทยาลัยนะครับม.เจ้าพระยาของเราก็ได้นะครับเรียกปรีดาเลิศกุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการนะครับ บริษัทเกษตรผู้จัดการโรงงานเกษตรไทยสาขาสามคุณวรรณชิตนะครับคุณธเนศนาควิโรจน์รองผู้จัดการฝ่ายไร่คุณสายันขันชรากองแก้วผู้จัดการสาสายปฏิบัติการพร้อมด้วยพนักงานฝ่ายไร่และหัวอินเตอร์เนชั่นแนลซูก้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับซึ่งวันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านทันตแพทย์สุพจน์หวังปรีดานะครับในช่วงเย็นที่ผ่านมานั้นนะครับทางคณะกรรมการวัดได้จัดพิธีคุณ ร้อยตำรวจโทสมชายกรพิทักษ์นะครับกรพิทักษ์นะครับคุณณรงค์ก้อนทองดีนะครับเจ้าของไร่อ้อยนะครับบ้านหมู่ที่แปดตำบลตาสังนะครับ
กดไลค์ให้หน่อยครับกดไลค์ให้หน่อย
และก็ท่านผู้ใหญ่ทุเรียนเกตปานนะครับก็หนึ่งในสายงานของโอวินธิดานะครับพร้อมด้วยคุณธนูสวัสดิ์อ่อนนะครับคุณทวีปั้นที่งานบุญกับพี่น้องเราชาวบ้านนะครับหนองเจ็ดหาดต้องขอบคุณคุณไพฑูรย์พึ่งสุขนะครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตากีคุณจำเนียรหมู่ที่แปดนะครับคุณจตุพรนักเรียนทรสรศักดิ์นะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแสดงว่าตรงนี้มอบหมายให้อาจารย์สุใจแสดงนะครับคุณนะครับทีมงานของท่านทันตแพทย์สุพจน์หวังปีดาเลิศกุลนะครับประธานหนองเจ็ดหาดนะครับโดยพระอธิการนะครับ และ
แล้วก็รูดซิปกระเป๋าสีดำก็ถือรับการ
ขอ สวัสดีครับ
และค่ำคืนนี้ทีมงานชาวบ้านนครสวรรค์มาพร้อมกับทีมงานแดนเซอร์หนิงแดน เข้าสู่ช่วงการเปิดตัว เป็นรายการพวกเราทีมงานชบาแบนนะครับ
ดูสักคำปล่อยฉันได้หรือเปล่า
เรียนเชิญบนเวทีแห่งนี้นะครับบนเวทีแห่งนี้ของชบาแบนนะครับ มีทั้งย้อนยุคแล้วก็ นะครับ ทีมงานของป้าเดือนไร่อ้อยสถานที่สิบรอบช่างวอสองรอบ
สัญญาจะรอแก้วตาจะชีพลา หลงรักเธอเข้าแล้วนะยอดยายี ให้เธอเป็นคนยึดครอง
ลูกเลยกูพ่อแม่ลูกเลย
น้องแม่
เจ้าคณะอำเภอบรรพตพิสัย เจ้าอาวาสวัดส้มเสี้ยว อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ของเรา จังหวัดนครสวรรค์ของเรา ก็ได้ให้เกียรติมาร่วม กิจกรรม ครับต้องขอบคุณที่
โอ้บ๊ายบายหน่อยแล้ว
ผลผลิตนะครับจะออกมามากมายการชลประทานที่ดี นะครับที่ นะครับคณะกลุ่มผู้ใช้น้ำ นะครับซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านทันตแพทย์ สุพจน์หวังปรีดาเลิศกุล นะครับ ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ ในการ เลี้ยงในงานทอดกฐินสามัคคีนะครับของวัดหนองเจ็ดหาบ
โอ้เมื่อคืน คืนก็ติ๊บคนถ่ายนี่ไว้หรือเปล่าคืนบนเวที
กับรถเก๋งห้าของ สองสอง เก้าหนึ่งหกหนึ่งกรุงเทพมหานครที่จอดอยู่บริเวณลานหลวงพ่อโตช่วยขยับรถสักนิดหนึ่งนะครับ ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมิตาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะเลนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
นังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังมิ
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขา
มิ
อะทินนาทานา เวระมณี
ต่อไปชุดที่สามนะครับชุดที่สามเจ้าภาพที่ร่วมเป็นเจ้าภาพไตรบริวาร
ได้บุญด้วยกันหมดนะครับจับต่อ สาธุ
แบงค์หนักแบงค์
ยะติระติชยานะครับ ต่อไปต้องขอบคุณนะครับที่
ไปหมดเลยไหม
ขอบคุณ
ไปหมด